สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ซ้อเอ๋เตือนรถถังกลับมาโฟกัสกับมวยให้มากกว่าอย่างอื่น ไม่ติดถ้าอนาคตจะเปลี่ยนนามสกุล ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ ปัจจุบันรถถังจิตรเมืองนนท์เจ้าของแชมป์โลกมวยไทยวันรุ่นฟลายเวทย้ายไปซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกทรายกองดินของพ่อตาหรือนพฤทธิ์ยูฮันเงาะพ่อของไอด้าลูกทรายกองดินภรรยาของตน ซึ่งล่าสุดเจ้าของฉายา The Iron Man ตกตาชั่งก่อนขึ้นชกศึกใหญ่วันหนึ่งหกเจ็ดกับเดนิสพูริชจนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยซ้อเอ๋ตอบถึงประเด็นเรื่องการทำน้ำหนักของรถถังว่าเรื่องย้ายที่ซ้อมไปเก็บตัวซ้อมบ้านแฟนและเรื่องการทำน้ำหนักไม่ได้ก็คือปัญหาที่ไม่มีคนมาจัดการชีวิตให้เหมือนก่อน ซึ่งถ้าอยู่กับค่ายของตนเรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้น ทุกวันนี้ก็ไม่เห็นด้วยที่รถถังไปรับงานที่ไม่เกี่ยวกับอาชีพตัวเองเยอะมาก รวมถึงการไปเตะบอลเพื่อคลายเครียดนี่ก็ด้วย แล้วด้วยการที่รถถังแต่งงานมีครอบครัวแล้ว มันยิ่งเป็นเรื่องที่ยากที่จะไปจัดการระเบียบชีวิตของเขา ขณะเดียวกันสุนทรีโลหะพืชถูกยิงคำถามว่าหากในอนาคตรถถังเลือกที่จะไม่ใช้นามสกุลจิตรเมืองนนท์แล้วไปอยู่ค่ายอื่นจะได้ไหมซ้อเอ๋ตอบว่าเรื่องนี้ได้คุยกันบ้างเคยคุยกันตอนที่เขาเคยเกริ่นมาแต่เขาไม่ได้บอกว่าจะไปเคยพูดว่ารถถังมาแบบนี้ไม่ได้แม้ว่าถ้าเป็นไปได้หนูก็ไปดูแลตัวเองก็ไปทำค่ายแล้วก็ซื้อตัวเองออกไปเพราะว่าการสร้างมวยคนหนึ่งถ้าไม่มีโปรโมเตอร์ที่ดีไม่มีผู้จัดการที่วางแผนที่ดีเขาก็ดังไม่ได้นะนักมวยที่เก่งกว่ารถถังก็มีอยู่มากนะแต่ก็ยังไม่ได้ดังมีเยอะแยะไปถ้าโปรโมเตอร์มานั่งด้วยกันจะพูดคำเดียวกันว่าใช่ทั้งหมดจริงๆอยากให้รถถังจริงจังกับอาชีพชกมวยให้มากกว่านี้และอย่าลืมว่าอาชีพของเราคืออะไรให้เลือกใส่ใจเรื่องอื่นและมาโฟกัสที่เป้าหมายแกบอกต่อว่าการชกมวยมันมีอายุถ้าตั้งใจการมีเงินร้อยล้านบาทก็จะเป็นแค่เศษตังของรถถังอย่างแน่นอน นอกจากนี้ซ้อเอ๋ยังออกมายืนยันอย่างหนักแน่นในข่าวลือที่ว่าค่ายมวยจิตรเมืองนนท์หักค่าตัวของรถถังอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ เมื่อได้ค่าตัวในระดับ สิบ ล้านบาทต่อไฟต์ซึ่งดังนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่เป็นความจริงซึ่งจริงๆแล้วหักแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ การหักค่าตัวของรถถังตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็เพิ่งมาหักช่วงหลังๆที่รถถังได้หลายล้านในวันโดยปัจจุบันรถถังมีสัญญากับค่ายจิตรเมืองนนท์แปดปีซึ่งการสร้างมวยขึ้นมาแต่ละคนมันมีต้นทุนเยอะแยะมากมายตรงนี้ค่ายนักมวยและคนในวงการจะเข้าใจกันดี